สาวดาวเอ็นโดรฟิน ผู้เข้าชิงคนต่อไปนะคะได้แก่ สองสาวคู่นี้ออกเพลงไหนก็เพราะทุกเพลงได้แก่ศิลปินวงนิวจิ๋วนั่นเองค่ะ และผู้เข้าชิงรางวัลศิลปินศิลปินหญิงยอดนิยมคนต่อไปได้แก่คุณฟิล์มบงกชค่ะ
หลาย
คนนี้เนี่ยก็เป็นผู้ร้องเพลงประกอบละครเพราะๆมากมายให้เราได้ฟังกัน
หลายคนลุ้นอยู่นะครับว่าใครจะได้รางวัลนี้คิดว่าใครได้รางวัลครับ ใครครับ ใครครับ บางคนตะโกนขึ้นมาเลยนะจิ๋วนิว แหม เอ้าและรางวัลศิลปินหญิงยอดนิยมประจำปีนี้ได้แก่ นิวจิ๋ว ไม่รักไม่ต้องมาคอยไม่ต้องมาดีกับฉัน สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญนะฮะ
ชอบมากเลย trailer รายการหนึ่ง
เออ
ที่มีทีเจบุกโกะมาแต่งตัวเป็นนิวจิ๋ว
เอาล่ะเดี๋ยวยืนค้างไว้สักนิดนึงฮะค้างไว้สักหน่อยนึงนะฮะ นี่นะครับ โอเค อันนี้เริ่มแยกไม่ออกแล้วนะฮะคนไหนจิ๋วคนไหนนิวคนไหนนิวคนไหนจิ๋ว
และมอบให้เลยสำหรับนาฬิกาเอ็ดวินวอชนะคะแล้วก็
ยังมีบัตรทำผมนะฮะจาก The Element นะฮะ Lifestyle Salon ด้วยนะครับ
นี่เผื่อสาวๆจะได้ไปย้อมผมกันที่ Element เนี่ยเขามีเป็นสตูทำผมด้วย
ดีมากเลยนะครับอ่ะถามความรู้สึกหน่อยฮะ
โอ้โหไม่สูงไปหรือว่าเราเตี้ย ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ คุณผู้คุณผู้อ่านนะคะที่น่ารักของ Kazz Magazine นะคะ ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เราที่เราได้เจอกัน แล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณสำหรับกำลังใจจากคุณผู้อ่านทุกๆคนนะคะ แล้วก็เป็นคุณผู้ฟังที่น่ารักที่
ยินดีกับ kazz ด้วยนะคะที่ครบรอบปีที่ เก้า นะคะ ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับกำลังใจค่ะ
ปรบมือเลยประสบความสำเร็จนะ จากบ้านเดอะสตาร์นะครับ กวีนะครับคุณอเล็กซ์นะฮะคุณมินพิทยาคุณปุ๊กลุกนะฮะน้องดาวคุณแต้วนะฮะคุณก้างนะครับแหม่แก๊งเลิฟซิกนะครับด้านนู้น เป็นการฉลองครบรอบเก้าปีของนิตยสาร
เย้
เย้ สวยงามมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยครบรอบ เก้า ปีสำหรับนิตยสาร Kazz Magazine นิตยสารที่ตอบโจทย์วัยรุ่นได้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นดาราศิลปินและก็ไลฟ์สไตล์แฟชั่นนะคะ
ครับผมขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะฮะ